แต่ละมื้อแต่ละ day เนาะค่ะก็ยากแต่นำแนวอยู่แนวกินนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้มันก็มีเมนูแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องจ้า นี่ก็คือตำเล็บมือนางค่ะทุกคน ใส่ขนมเส้นเนาะค่ะ ใส่ขนมเส้นแซ่บๆเว้าแล้วก็บ่เว้าหลายยายห่าง มัดสวบกันเลยค่ะทุกคนค่ะ มาเด้อค่ะมากินนำกันแซ่บๆซิมเบิ่งแล้วล่ะ <laughs> อืม อยากสิบอกว่านัวระดับสิบเลยค่ะ แซ่บคัก โอ้พริกสี่เม็ดเผ็ดอยู่เด้อค่ะ อืม ป๊าด โอ้เผ็ด อย่ามาดีดเข้าตาทุกคนค่ะบ่แม่นหยังดอก อืม แซ่บ ป๊าด แซ่บแฮง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ กินผักแก้เผ็ดค่ะทุกคนค่ะ แหม่มกินเผ็ดบ่ได้ค่ะ สี่เม็ดนี่ก็ถือว่าเผ็ดสุดสำหรับแหม่มแล้ว <laughs> อืม แซ่บมาก อืมเผ็ด อืม กินพริกกับพริกใส่กันมึงก่อนนะ อืม อืม เผ็ดคักกว่าเก่าอีก ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะทุกคนค่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ขออนุญาตไปรับประทาน ตำโอ้เผ็ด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  พ้อกัน อี พี หน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ